วันนี้ขอพาทุกคนมาชมโครงการก่อสร้าง อุโมงค์ทางลอดถนน ชื่อว่า อุโมงค์หน้าพระลาน สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว อุโมงค์หน้าพระลาน ตั้งอยู่บริเวณฝั่งประตูมณีนพรัตน์ พระบรมมหาราชวัง นักท่องเที่ยวสามารถเชื่อมต่อไปยังศาลหลักเมือง หน้ากรมศิลปากร ถนนหน้าพระธาตุและสนามหลวง โดยอุโมงค์แห่งนี้จะช่วยอำนวยความสะดวก และเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวัง และวัดพระแก้ว ภายในอุโมงค์สามารถรองรับปริมาณนักท่องเที่ยวได้ประมาณครั้งละ สองพันห้าร้อย คน ด้านในมีโถงพักคอยปรับอากาศเย็นสบาย นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมภาพประวัติศาสตร์ของกรุงรัตนโกสินทร์ที่หาชมได้ยาก รวมทั้งยังมีเก้าอี้ให้นั่งพักผ่อนคลายเหนื่อยอีกด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวก็คือ ลิฟต์แก้ว เปิดบริการเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้ใช้รถเข็นวีลแชร์และรถเข็นเด็ก นำลงไปยังทางลอดด้านล่าง โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ ส่วนลักษณะพิเศษของลิฟต์เครื่องนี้ คือการออกแบบโดยไม่มีการบดบังทัศนียภาพ จะมีเพียงรั้วกระจกกั้นโดยรอบเท่านั้น เพราะลิฟต์จะจอดอยู่ที่บริเวณชั้นใต้ดินตลอดเวลา ยกเว้นเมื่อมีผู้กดเรียกใช้งาน